จ๊ะนงผณีตอบแล้วไปร่วมงานวันเกิดของสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกได้ยังไง แต่ที่พีคไปกว่านั้นคือทางด้านหนุ่มกรรชัยเนี่ยฝากถามถึงเรื่องสาวใบเฟิร์นและหนุ่มเจดเจดพิพัฒน์นั่นเองค่ะ
ถึงกับเป็นตำนานนักร้องไม่ยอมกลับเมื่อนักร้องสาวอย่างจ๊ะนงผณีหรือที่หลายคนเนี่ยรู้จักกันดีว่าจ๊ะอาสยามนั่นเองค่ะได้ไปเซอร์ไพรส์ร้องเพลงที่งานวันเกิดของสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกแล้วก็สนุกมากๆจนทางด้านสาวจ๊ะถึงกับเข้ามาคอมเมนต์บอกเจ้าของวันเกิดว่ารักมากปีหน้าล็อกคิวละสามสิบกันยาแล้วทำเอาหลายคนเนี่ยสงสัยว่าทางด้านจ๊ะนงผณีไปร่วมงานวันเกิดใบเฟิร์นได้ยังไงซึ่งล่าสุดค่ะหลังจากที่สาวจ๊ะเพิ่งจะฟื้นดึงสติกลับมาได้ก็ได้ออกมาโพสต์บอกถึงเรื่องนี้รวมถึงที่พีคไปกว่านั้นคือจะบอกว่าตอนไปออกรายการโหนกระแสพี่หนุ่มฝากมาถามว่าสรุปเจดกับใบคุยกันปะหลายคนถามเยอะมากพี่จะไปงานวันเกิดใบเฟิร์นได้ยังไงคะนี่ค่ะคนนี้เลยนั่นคือนนท์อินทนนท์นั่นเองค่ะขอบคุณนะขอบคุณทั้งใบทั้งนนท์และทุกคนในงานใช้คำว่าโคตรสนุกเลยเดือนหน้าเกิดอีกได้ปะ เอช บี ดี ย้อนหลังนะคะคนสวยย้อนนานไปหน่อยจากคืนนั้นเพิ่งดึงสติกลับมาได้โหดปะกลางคืนปาร์ตี้อย่างหนักเช้ามาไปโหนกระแสแบบเครียดกูจะบ้าชีวิตอ๋อแต่พี่หนุ่มฝากมาถามว่าสรุปเจดกับใบคุยกันปะ
งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าหลายคนก็ต่างจับตามองมากๆกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับงานวันเกิดของสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนั่นเองค่ะแต่ที่เซอร์ไพรส์ไปกว่านั้นทำเอาสาวใบเฟิร์นถึงกับร้องไห้นั่นก็คือทางด้านจ๊ะอาสยามเนี่ยได้ไปโผล่ร่วมงานวันเกิดกับสาวใบเฟิร์นทำให้สาวใบเฟิร์นเนี่ยเซอร์ไพรส์สุดๆเพราะว่าสาวใบเฟิร์นเนี่ยชอบสาวจ๊ะมากๆนั่นเองค่ะทำให้สาวใบเฟิร์นน้ำตาแตกกันเลยทีเดียวแต่แน่นอนว่าทางด้านสาวจ๊ะเองเนี่ยก็ยังได้บอกอีกด้วยว่าแต่ที่พีคไปกว่านั้นทางด้านหนุ่มกรรชัยที่ทางด้านสาวจ๊ะเนี่ยไปออกรายการโหนกระแสมาพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยก็ฝากมาถามว่าสาวใบเฟิร์นกับหนุ่มเจดเจดพิพัฒน์เนี่ยสรุปแล้วเนี่ยคุยกันจริงหรือเปล่าอางานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าหลายคนเนี่ยก็ต่างจับตามองถึงความสัมพันธ์คู่นี้กันเป็นอย่างมากกันเลยทีเดียวละค่ะและแน่นอนว่าทางด้านสาวจ๊ะเองเนี่ยก็ออกมาตอบแล้วว่าไปร่วมงานกับสาวใบเฟิร์นไปร่วมงานวันเกิดสาวใบเฟิร์นได้ยังไงเพราะว่ารู้จักกับนนท์อินทนนท์นั่นเองค่ะซึ่งเป็นเพื่อนของสาวใบเฟิร์นด้วยถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ